สามสิ่งที่เพื่อนทุกคนจะตกใจเมื่อมาบ้านเรา
หวัดดีเจนนี่
เอ๊ะทำไมบ้านเอียงแบบนั้นล่ะ สิ่งแรกเลยคือบ้านเราเอียง เพราะสร้างไม่ดีตั้งแต่แรกก็เลยทรุดตัวลงเรื่อยๆ ขนาดวางขวดยาดมไว้เฉยๆก็สามารถกลิ้งเองไปตามพื้นได้ ซึ่งคนในบ้านเราอยู่กันจนชินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเพิ่งมาบ้านเราครั้งแรกบอกเลยว่าเกิดอาการเมาบ้านแน่นอน สิ่งต่อมาที่เพื่อนเราจะตกใจก็คือฮะถังอะไรเต็มไปหมดเนี่ย ข้างในใส่อะไรไว้เหรอ เดี๋ยวอย่าเปิดนะ
โอ้ยไม่ทันแล้ว
นั่นก็คือถังน้ำหมักของม้า ซึ่งข้างในก็จะเป็นผลไม้ที่หมักเอาไว้นานหลายปี จนออกมาเป็นน้ำหมักเข้มข้นที่ม้าเอาไปใช้ทำทุกอย่างสารพัดไม่เว้นแม้กระทั่ง ทำไมข้าวเปรี้ยวจัง ป้าเอาน้ำหมักไปหุงข้าวทำไมล่ะเนี่ย เอ้าเพื่อนเจนนี่มากินด้วยกันสิ บ้านประหลาดแบบนี้หนีดีกว่า
มีน้ำปั่นม้าด้วยนะลูก
สุดท้ายถ้าคุณคิดจะหนีออกจากบ้านเราแล้วก็
รอดแล้ว
เอ๊ะ ไม่ใช่นี่หว่า เดี๋ยวนะ ห้องนี้ก็ไม่ใช่ กลับมาที่เดิมได้ยังไงเนี่ยทางออกอยู่ไหนล่ะเนี่ยทางแบบนี้แหละ
เอ้ามากินข้าวมากินน้ำปั่นม้าแล้วลูกก็จะหลง
เพราะโครงสร้างบ้านเราโคตรซับซ้อน
มีทั้งห้องใต้ดินแล้วก็บันไดเต็มไปหมด
มาครั้งแรกหลงกันทุกคน
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทัวร์บ้านกัน
แต่ตอนนี้โทรศัพท์เราเมมเต็มไม่ไหว ขอเคลียร์ก่อนด้วยแอป TeraBox เพราะแอปนี้ให้พื้นที่ฟรีเยอะมากใครอยากได้เยอะกว่านั้นจ่ายแค่
หรือ
เจ็ดสิบ กว่าบาทก็ได้เพิ่มไปเลยจุกๆ แถมยังสามารถเล่นวิดีโอในแอปหรือแชร์ให้เพื่อนดูได้เลย ตอนนี้โทรศัพท์เราโล่งแล้วเราจะมาถ่ายบ้านเราให้ทุกคน พวกเราจะสร้างบ้านใหม่กันแล้วนะเจนนี่
เดี๋ยวสิยังไม่ทันถ่ายเลย
ตามนั้นทุกคนบ้านหลังนั้นของเราโดนรื้อไปแล้ว เหลือแต่ภาพที่เราถ่ายเก็บไว้บางส่วน ไว้บ้านใหม่เราเสร็จเมื่อไหร่เราจะพาทุกคนไปทัวร์บ้านกันนะ แล้วบ้านทุกคนมีอะไรแปลกๆกันบ้างมาแชร์กันใต้คอมเมนต์เลย